เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เมื่อเช้าตรู่วันนี้เลยครับ Dead Space Remake ได้ปล่อยตัวอย่างใหม่ที่มีชื่อว่า Launch Trailer ขึ้นมา ซึ่งก็น่าจะเป็นเทรลเลอร์ตัวสุดท้ายก่อนเกมวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้แล้ว ถ้าถามว่าดูแล้วมีอะไรใหม่บ้างไหมก็ต้องบอกว่าไม่ครับ แค่ดูแล้ว hype กว่าเดิมฮะสำหรับคนที่รอเล่นเกมนี้อยู่ก็คงจะไม่ต้องการการโน้มน้าวใดๆอีกแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจจะไปดูตัวอย่างนี้เพิ่มก็ได้ครับ มันอาจจะทำให้คุณสนใจเกมนี้มากขึ้นนะ ประเด็นต่อมาครับ ดูเหมือนว่างาน Microsoft Showcase งาน Presentation เปิดตัวเกมที่ผมเพิ่งจะรายงานไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ จะเกิดขึ้นจริงแล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนมีการประกาศอย่างเป็นทางการบนเว็บไซต์ของ Xbox เองเลย พวกเขาแจ้งว่ามันจะเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อโปรโมทเกมจากค่าย Xbox แล้วก็ Bethesda โดยเฉพาะ และมันจะมีชื่อว่า Developer Direct ครับ เนื่องจากตัวทีมพัฒนาจะเป็นคนมานำเสนอเกมด้วยตัวเองเลย สำหรับทีมที่จะเข้าร่วมก็ได้แก่ Arkane Austin Mojang Studio Turn ten Studio แล้วก็ ZeniMax Online Studio ครับ ซึ่งเมื่อปรากฏชื่อทีมพัฒนาเหล่านี้แล้วก็แน่นอนว่าเกมที่จะมาโชว์ในงานก็คือ The Elder Scrolls Online Forza Motorsport Minecraft Legends แล้วก็ Redfall ครับ ตัวงานจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เวลาเที่ยงตามเวลาแปซิฟิก หรือว่าเช้าตรู่ตีสามวันที่ ยี่สิบหก มกราคมตามเวลาประเทศไทย นั่นหมายความว่าข่าวลือที่หลุดกันมาก่อนหน้านี้ก็คือตรงทุกอย่างเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจก็ติดตามรับชมกันได้นะ ผมน่าจะมาไลฟ์ด้วยเช่นกันครับ ประเด็นต่อไปครับ เกมนินจาเต่าภาคล่าสุด Teenage Mutant Ninja Turtle Shredder's Revenge สามารถโหลดเล่นได้บนมือถือแล้วครับสำหรับสมาชิก Netflix เท่านั้น หรือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณสมัคร Netflix ดูหนังเป็นประจำอยู่แล้ว ตอนนี้ก็สามารถที่จะโหลดเกมนี้มาเล่นบนมือถือได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ผมได้ลองโหลดมาเล่นแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ได้รับนับว่าแจ่มเลยทีเดียว เพราะ port มาใช้ได้ แล้วตัวเกมภาคนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมีคุณภาพนะ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นแนว ทู ดี Beat 'em up Brawler ที่เจ๋งที่สุดในตลาดแล้วเกมหนึ่งนะตอนนี้ ถ้าต่อ controller บลูทูธสักตัวหนึ่งนี่คงจะมันกว่านี้เยอะเลย เรื่องนี้ต้องขอชื่นชม Netflix ครับ ที่ริเริ่มนำเกมมารวมกับบริการแอปภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ของพวกเขานะช่วยเพิ่มความคุ้มค่าและสร้างความแตกต่างจาก Subscription Service ค่ายอื่นๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเกมที่เอามาใส่ในบริการนี้ก็ไม่ใช่เกมมือถือไก่กานะ ผมไปไล่ดู list เกมมานี่มีเกมเทพๆหลายเกมด้วยกัน อย่างที่ผมเล่นเพลินๆเลยก็คือเหมียวระเบิดนะ Exploding Kitten หรือว่าเกมอินดี้ยอดนิยมขวัญใจเกมเมอร์แบบ Into the Breach Oxenfree หรือว่า Moonlighter นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นสายหนังไม่เคยเล่นเกมมาก่อน ผมขอแนะนำ twelve Minutes แล้วก็ Immortality ครับ เป็นเกมเล่นง่ายๆ ไม่มีระบบซับซ้อน แต่เนื้อเรื่องเข้มข้นมาก เรียกว่าดีงามเลยล่ะ สมาชิกชาว Netflix อย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับ แล้วก็ฝากสกิด Netflix ด้วยครับว่าช่องนี้มีคนทำคอนเทนต์เกมว่างอยู่นะครับ จ้างได้ครับ เมื่อวานนี้ครับ Valorant ได้มีการเปิดตัวซีซั่นใหม่ของเกม ซึ่งก็จะมีทั้ง Season Pass ใหม่ ซึ่งลายปืนที่แถมใน Season Pass นี้สวยประทับใจผมมากนะฮะ ปกติ skin Season Pass เนี่ยจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ แต่ลายนี้เจ๋งดี นอกจากนี้ก็จะมีด่านใหม่ชื่อ Lotus มีการรีเซ็ตอันดับ rank ปรับสมดุลเกมต่างๆนานา แล้วก็มี skin ปืนเซตใหม่ชื่อ Araxis ซึ่งหล่อเท่มากๆด้วย เมื่อสัปดาห์ก่อน Riot เพิ่งจะ hype เจ้าตัวซีซั่นใหม่นี้ด้วยการปล่อยเพลงประกอบตัวใหม่ แล้วก็หนังสั้นตอนใหม่ ซึ่งก็ทำออกมาได้เลิศเลอตามมาตรฐานของพวกเขาอยู่แล้วนะครับ เจออย่างนี้อยากจะกลับไปเล่นจริงๆเลย เพราะตัวละครใหม่หนุ่มอินเดียอย่าง Harbor ผมก็ยังไม่ได้ลองนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครซับ Xbox Game Pass อยู่แล้วเนี่ย คุณจะปลดล็อกตัวละครทุกตัวให้เล่นฟรี แล้วก็ได้โบนัส เอ็กซ์ พี ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะได้เวลากลับไปเล่นกันแล้วก็ได้ครับ หรือไม่ก็จัด Coolerist eSport สักรอบก็น่าจะดีนะเนี่ย แล้วก็ประเด็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับ Nier Automata น่าจะเป็นหนึ่งในเกมแอคชั่นในดวงใจของใครหลายๆคนนะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่มี gameplay สนุกมาก เนื้อเรื่องก็มีปรัชญาสุดลึกล้ำ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเสน่ห์ของตัวละครเอกอย่างน้องดินสอ สอง บี นี่แหละฮะ ที่ติดตราตรึงใจเกมเมอร์เสียเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าจะสร้างความยินดีให้กับทุกคนครับ เพราะว่า Nier Automata ได้กลายเป็นแอนิเมชันไปแล้วครับ ในชื่อ Nier Automata เวอร์ชัน หนึ่งจุด หนึ่ง เอ ซึ่งเพิ่งจะฉายตอนแรกไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ รู้สึกว่าช่องทางที่ได้ลิขสิทธิ์มาฉายแบบ Official เนี่ยคือแพลตฟอร์ม Bilibili ซึ่งก็มาแปลกๆฮะ เพราะว่าพวกเขาแจกให้ทุกคนดูฟรีไปเลย แต่อั้นความละเอียดภาพเหลือแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี เท่านั้น ใครอยากดูแบบ Full เอช ดี ชัดๆ ต้องจ่ายเงินจ้า แฟนๆ ก็ตามให้กำลังใจน้อง ทู บี กันได้นะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับรายการข่าวประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ